สวัสดีค่ะ แพท Chayanit ชาญสง่าเวชนะคะ อยู่ศิลปากรคณะมัณฑนศิลป์ค่ะเอ่อนิออกแบบนิเทศศิลป์ก็คือกราฟิกอะไรอย่างงี้ Visual Communication Design ค่ะ ผลงานที่ผ่านมาเหรอ เอ่อก็จะเป็นในส่วนของซีรีส์กับละครอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีมินิซีรีส์เรื่องอยู่ที่เราที่เล่นกับพี่โตโน่ แล้วก็มี ไอ ซี ยู พยาบาลพิเศษเขตเพชรวงศ์ค่ะ แล้วก็เอ่อก็จะมีหนังที่นานมากแล้ว ก็จะเป็นเอ่อชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Distance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างไกลตัวมากเลยอะแบบว่าดูดูเท่ดีอะไรเงี้ย ดูแบบ เฮ้ย ใช้ได้ เฮ้ย ใช้ได้ รู้สึกว่าเห็นตัวเองอีกลุคนึงอะนึกออกไหม มันก็เลยแบบ เหมือนการถ่ายแบบ fashion มันทำให้เราได้เห็นว่าเราเป็นสามารถเป็นใครได้บ้างในภาพนิ่งอะ เช่น วันเนี้ยเราจะเป็นคนเท่แบบดู smart ดูโตมาก อีกวันหนึ่งหนูอาจจะไปถ่ายแบบว่าแบบดูโง่มากก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบมันเป็นเรื่องแบบ challenge ที่ดีมากๆ หรือเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราจะได้แบบได้ถ่ายอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยอาจจะหนูจะหนูสัญญาเลยว่าจะเก็บภาพเซตนี้ไว้ให้ลูกให้หลานดูว่าหนูก็เคย มี ความแบบ sexy ความเท่ความดูมีสมองแบบวันนี้เหมือนกัน ที่สำคัญก็คือ mix Magazine ค่ะ ที่ฝากติดตามด้วยเป็นคอลัมน์ glamour ค่ะ เล่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่มีหนูเนี่ยแหละค่ะ อยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่า ลุคใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในเล่มนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็อยากให้ จริงๆในเล่มเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าอ่านน่ารู้มากมายอย่างอื่นด้วย ก็อยากให้อ่านเยอะๆ อยากให้รักการอ่านด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากดูรูปด้วย ฉะนั้นฝากด้วยนะจ๊ะ